วัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ ต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ มาที่จังหวัดระนองบ้านเกิดค่ะมารับงานพิธีกรมั่ง เอ็ม ซี มั่งรีวิวมั่งนะคะ entertain บ้างนะคะ ที่จังหวัดระนองค่ะ และวันนี้ค่ะเราจะพามารีวิวร้านนี้เลยค่ะ เพราะว่า ต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ ก็จะคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้มากๆเลยนะคะ กับอุทยานแห่งชาติแหลมสน หรือว่าบางเบนเคยมาเที่ยวกันหรือยังคะอืมนี่ค่ะอยากจะบอกว่าที่นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะคะของจังหวัดระนองที่ถ้าพี่น้องได้มาที่จังหวัดระนองแล้วมาเที่ยวที่นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนก็ รู้จักกันดีแหละนะคะ อุทยานแห่งชาติแหลมสนบางเบนอ่าแต่ก่อนเราจะไปเที่ยวชายหาดกันนั้นนะคะ พามาตรงนี้ก่อนครับพี่น้องครับหน้านี้เลยครับนี่ครับ สถานีชาช่าง บางเบนอ่าบัตรรู้แล้วล่ะคะ อ๋อสวัสดีแม่ค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะทักทายค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะแม่ค้าด้วยจ้า
วะอะลัยกุมุสสลามจ้า
นี่เอ่อขายอะไรคะเธอขายอะไรมั่ง
อ๋อใครอะส้มตำยำน้ำจ้า
หนูท้ายท้ายแม่ค้าแล้วก็ท้ายแม่ค้า
ไม่ค่ะไม่ใครค่ะเดี๋ยวพ่วงพี่เต๋ห้ามเมียไม่ลาว
เอายั่วคอมายั่วคอมายั่วหน้ามาโอเค
เออ
อ่าอย่างอะไรมั่งอย่างอะไรมั่งเธอ
ยังอะไรมั่งอ่ะมียำบุญเส้นยำมาม่าตำเส้นเล็ก
ค่ะ ค่ะ
ตำไข่เค็มตำกุ้งสดตำปูยังมัดเลยค่ะนี่
โอ้ยอย่างหมดเลยนะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งเลย
โอเคเลยนะคะโอเคโอเค อ่ะแล้วก็เดี๋ยวลองทำมาเลยที่
ลองทำมาแล้วที่
อ่าเราสั่งอ่าส้มตำส้มตำวันนี้
อ่า ตำข้าวโพดกุ้งไปเนาะ
เออส้มตำข้าวโพดเออข้าวโพดดีแหละ
ได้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  จัดไปข้าวโพดนี่แหละ
ยำ นี่แหละสุดยอดแม่ค้าเรานี่สุดยอด
ยอดแม่ค้าไม่ต้องทำเลย
แม่ค้าคนบ้านเดียวกันกับจ้านกันนี่ค่ะแม่ค้า
กินเลยต้องมาซ้ำมาตรงเนี้ยนืทำไม่มาไม่ถึงร้านนี้ก็ไม่ถึงบางเบน
อ ม ชื่อจ้าเอียดนะคะจ้าเอียดนะคะชื่อจ้าเอียดค่ะอืมตัวเท่าเป็ดนะคะแต่เป็ดเราเท่าเพื่อนนะคะ
เป็ดใหญ่กว่าเพื่อนอีก
ไอ้ยำหมู
เออ
ลาดจริง โอเคเลยโอ้โห
เป็ดนี่ใหญ่กว่าเพื่อนแล้วอัน
นี่ทำทำอะไรฉันนะ
อันนี้ตำข้าวโพดกุ้งสดปลาร้าฮิตเดียว
นู่นมาดิดิดิมาเลยตรงนี้มาเลยดิมาเลยดิอ่ะ
และรีวิวค่ะรีวิวมันน่ากินไหมโอเคโอเคค่ะ
อ่านี่นี่ส้มตำส้มตำ นี่พี่น้องค่ายทางน้ำทางส้มตำนะ
ได้ทั้งน้ำทั้งส้มตำทั้งยำ
อื
ถ้าไม่แวะร้านนี้ไม่ถึงบางเบนนะคะ
ม ค่ะนี่ถ้ามาบางเบนต้องต้องแวะนะคะ
ไหนเลย อยากส้มตำ
อุทยานแห่งชาติแหลมสนหรือว่าบางเบนพี่น้องเปิด
แหลมสนค่ะ
จี พี เอส มาเลยถึงแน่นอนครับพี่น้องครับนะโอเคเลยสุดยอด นี่ตักแล้ว นะคะส้มตำกุ้งตำกุ้งสดนะคะวันนี้ก็เป็นเอ่อ ข้าวโพดตำข้าวโพดกุ้งสดอืมข้าวโพดกุ้งสดเนี่ยต้นน้ำเชิญยิ้มจอบแล้วค่ะน้องจอบแล้วอ้าวทำตกใจแล้ว
กุ้งกุ้งโตๆค่ะ
สุดยอดจริงๆเลยพี่น้องเลยนะ
เอาได้ไปนั่งแค่ตู้เดี๋ยวพาไปเพิ่มค่ะ
อ่า มีส้มตำอะไรบ้างส้มตำส้มตำอะไรบ้างไหมคะ
ข้าวโพดย่างม่วงย่างเป็นตำหลอกคอตำข้าวโพดตำปลาร้า
ค่ะโอเคอืม
จ้า ถั่วปลากรอบใส่ได้เนาะ
ร้อยเลย เอาปลากรอบได้หมดได้หมดชอบกินปลากรอบค่ะ
ถั่วปลากรอบได้ ชอบกินปลากรอบค่ะถั่วอันนี้คั่วเองนะคะคั่วค่ะซื้อถั่วมาคั่วเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ แถวบ้านเราเขาเรียกปลาจิ้งจัง
ปลาจิ้งจังหวานค่ะ
อืมนะคะอันนี้ค่ะปลากรอบ
แม่ค้าล้างมือสะอาดแล้วนะคะอันนี้นะคะ
ค่ะ นั่นค่ะแหละเลยไหมคะเรานี่แหละร่อยจริงไหมคะสุดยอดจริง
ไปตายอย่าไปน้ำ
โอเค โอเคอ้าว อ้าวเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟนั่นเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟอืม
เอามาหนังมาหนังมาหนัง
อืมนี่ค่ะพี่น้องนะคะแรงใต้บารนี้จัดเจนจัดเปรี้ยนะคะเพราะว่าต้นน้ำเชิญยิ้มเป็นคนจัดเปรี้ยมาค่ะพี่น้อง <laughs> จัดเปรี้ยค่ะก็ไปได้ก็คือธรรมชาตินะคะเราโยแบบกันเองนะคะไม่ใช่จี้ นะคะเราเป็นธรรมชาตินี่แหละอืมนะคะเป็นตัวของตัวเองแฮะทำหน้าลิงก่อนเออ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  เดี๋ยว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 ทำหน้าลิงทำหน้าลิงเขาเป็นยังไงทำทำทำหน้าลิงก่อนทำหน้าลิงทำหน้าลิงก่อนค่ะพี่นางเออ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 อาจารย์ เอาดิร้อยร้อยครับพี่น้องครับนี่ครับนี่มาเลยครับนี่พามาเลยครับนี่เสร็จแล้วครับส้มตำครับนี่ครับนี่
ไก่ย่างก็มีนะจ๊ะ
ผัก นี่ไก่ย่างก็มีเอ้าสถานีร้านอยู่ตรงไหนของบางเบน
อยู่ตรงไหนบางเบนน่ะ โยปากซอยกายูค่ะบนลานอเนกประสงค์
อืมบางเบน
ก่อนถึงหาดบางเบนจ้า
ค่ะเปิด จี พี เอส มาว่าอุทยานแห่งชาติแหลมสนบางเบน
สถานีชาช่างบางเบน
แล้วก็ตรงเข้ามาอยู่ติดถนนเลย
ใช่ค่ะ
โอเคชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจนแน่นอนค่าโฆษณาสองร้อยฮ่า
อ่าเฮ้
<laughs> โอเคครับโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวควักควักควักเอาอ่ะถือ ปันผือกระควักด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะนี่นะคะก็ สถานีช่างบางเบนนะคะเดี๋ยวพาไปเลชายหาดพี่น้องสุดยอดตมาถึงระนองแล้วไม่มาเที่ยวหาดบางเบนไม่ถึงระนองพี่น้องจ๋าก็เดี๋ยวต้นน้ำเชิญยิ้มลูกหลานเด็กระนองพาไป เที่ยวหาดบางเบน บรรยากาศของชาวประมงนะคะนี่คนที่อยู่ริมเลพันพรืออ้าเดี๋ยวพี่นางได้ร้อยได้นุกแน่นอนถ้าต้นน้ำเชิญยิ้มไปที่ไหนตรงนั้นตรงนุก <laughs> ฝากติดตามผลงานต้นน้ำเชิญยิ้มด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเฟซจะเป็น TikTok หรือว่า YouTube ก็แท็กได้กับถือเป็นให้แรงๆเลยนะคะแล้วเจอกันพี่น้องโอเคค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะเจอกันนะคะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ซับไปไหนอย่าได้แหละมั้งนี่
ย่างย่างย่างบันทึกไว้เลยไม่ได้บันทึก